คุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้ถือว่าเป็นวันสุดท้ายนะคะของการสืบพยานโจทก์ในคดี 112 ของคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ซึ่งวันนี้คุณทักษิณก็มาศาลตามปกตินะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน สื่อมวลชนเองก็ไม่เห็น แต่ว่าเป็นทางทนายความค่ะ คุณวิญญัติชาติมนตรีเองออกมาให้สัมภาษณ์นะคะ บอกไม่ได้หนักใจอะไร ส่วนผลหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของศาลนะคะ แล้วก็ชี้ให้เห็นด้วยบอกว่าคุณทักษิณเองเนี่ยถือว่าเป็นเหยื่อทางด้านการเมือง ไม่ได้รับความเป็นธรรมมาตั้งแต่แรกแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูความเคลื่อนไหวที่ศาลอาญาในวันนี้ค่ะ
ครับ
หลังจากที่ทางศาลได้มีการนัดสืบพยานโจทก์นัดแรก คดีดูหมิ่นสถาบันเบื้องสูง หมายเลขดำอ 1860/2567 ที่ทางพนักงานอัยการฝ่ายคดีอาญา 8 เป็นโจทก์ยื่นฟ้องคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นจำเลยในความผิดฐานดูหมิ่นสถาบันตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ความผิดเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์ กรณีเมื่อปี 2558 นะคะ ที่ก่อนหน้านี้คุณทักษิณได้ให้สัมภาษณ์กับทางสื่อทีวีต่างประเทศเกาหลีใต้ และได้มีการพาดพิงดูหมิ่นสถาบันเบื้องสูง โดยทางจำเลยให้การปฏิเสธ และได้รับการประกันตัวนะคะ ในวันนี้ทางด้านทนายความส่วนตัวของคุณทักษิณค่ะ คุณวิญญัติชาติมนตรีก็เดินทางมายังศาลอาญาช่วงเวลา 8:30 นนะคะ โดยคุณวิญญัติให้สัมภาษณ์ค่ะบอกว่าในวันนี้ตามกำหนดการแล้วจะเป็นการสืบพยานโจทก์ครั้งสุดท้าย แต่ถ้าหากยังไม่สามารถสืบพยานโจทก์ทั้งหมดในวันนี้ได้ ทางโจทก์อาจจะขอวันนัดสืบพยานเพิ่ม โดยอาจจะใช้วันนัดสืบพยานของจำเลยค่ะ แต่ว่าตนเองก็เชื่อว่าวันนี้น่าจะสืบพยานโจทก์ได้เสร็จสิ้นนะคะ พอถามว่าวันนี้เป็นการสืบพยานทั้งหมดกี่ปาก คุณบัญญัติบอกว่าตนก็เข้าใจว่าวันนี้น่าจะสืบทั้งหมด 3 ปากด้วยกันนะคะ ซึ่งคุณทักษิณก็เข้าฟังการสืบพยานเช่นเดิม เพราะว่าก็เป็นหน้าที่ของจำเลยที่จะต้องเข้าฟังการสืบพยานอยู่แล้วค่ะ พอถามว่าในวันนี้คุณทักษิณได้ให้สัมภาษณ์กับทางสื่อมวลชนเนี่ยจะมาให้สัมภาษณ์หรือเปล่านะคะ คุณวิญญัติบอกว่าตนเองก็ไม่ทราบนะคะว่าคุณทักษิณจะให้สัมภาษณ์กับสื่อหรือไม่ถามว่าหนักใจไหมนะคะในภาพรวมของคดีค่ะ คุณวิญญัติบอกว่าเรื่องนี้ยังเหลือกระบวนการที่ทางจำเลยจะต้องนำพยานเข้าสืบพยานอีก และมีพยานอยู่หลายปาก ส่วนมีความหนักใจในข้อกล่าวหาไม่นั้นนะคะ บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ชวนสังเกตว่าข้อกล่าวหานี้กลายเป็นข้อกล่าวหาทางด้านการเมืองไปแล้วค่ะ
อืม
แต่ว่าตนก็ยืนยันว่าคุณทักษิณเป็นเหยื่อทางด้านการเมืองคนหนึ่งและไม่ได้รับความเป็นธรรมมาตั้งแต่ต้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระบวนการในการรวบรวมพยานหลักฐาน การสอบสวนต่างๆค่ะ
ท่านทักษิณก็เป็นเหยื่อทางการเมืองคนหนึ่งและก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมตั้งแต่ต้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระบวนการรวบรวมพยานหลักฐานเรื่องการสอบสวน นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าถามในมุมมองของในฐานะผู้ทำคดี ทนายความเนี่ยเมื่อเราได้เห็นหลักฐานเมื่อเราได้ สืบทราบพิสูจน์บางอย่างเนี่ยก็ตอบว่าไม่หนักใจ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ขอครับก็เป็นเรื่องที่ดุลพินิจศาลท่านจะวินิจฉัยท่านจะชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานแล้วก็จะดูว่าโจทก์เนี่ยมีพยานหลักฐานเพียงพอหรือไม่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งในอนาคตนะครับ
ซึ่งทนายวิญญัติก็บอกนะครับว่าเพราะฉะนั้นมุมมองของตนเองในฐานะผู้ทำคดีเมื่อได้เห็นหลักฐานและได้พิสูจน์บางอย่างนะครับก็เลยไม่หนักใจกับคดีนี้แต่ในอนาคตหลังจากนี้ผลจะออกมาเป็นยังไงก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลนะครับในการชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานแล้วก็จะดูว่าโจทก์มีพยานหลักฐานเพียงพอหรือไม่ต่อมานะครับเวลา 9:15 น.คุณทักษิณเนี่ยได้เดินทางมายังศาลอาญาโดยใช้รถโรลส์รอยซ์สีกรมท่านะครับก็เป็นคันเดียวกันกับที่เจ้าตัวใช้เดินทางออกจากศาลเมื่อวานนี้ก่อนจอดส่งตัวคุณทักษิณที่ด้านข้างอาคารส่วนวันนี้นะครับคุณสมชัยวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีก็เดินทางมาให้กำลังใจคุณทักษิณเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเลี่ยงพบกับสื่อมวลชนขึ้นทางด้านข้างของศาลอาญาเช่นเดียวกันกับคุณทักษิณนะครับ
ส่วนเมื่อช่วงเวลา 11:10 น.นะคะผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าคุณทักษิณได้เดินทางออกจากศาลเพื่อไปพักกินข้าวกลางวันค่ะหลังจากที่มีการสืบพยานโจทก์สุดท้ายโดยคุณทักษิณได้ใช้รถโรลส์รอยซ์ทะเบียนกรุงเทพมหานครนะคะ267ซึ่งเป็นรถยนต์ส่วนตัวไปรับบริเวณด้านข้างของศาลก่อนที่จะเดินขึ้นรถซึ่งผู้สื่อข่าวก็สังเกตเห็นว่าวันนี้คุณทักษิณใส่สูทผูกเนคไทสีเหลืองแล้วก็เดินขึ้นรถไปนะคะวันนี้ก็ไม่ได้พบเห็นคุณ พินทองทาชินวัตรคุณากรวงศ์นะคะคุณเอมมาร่วมรับฟังการสืบพยานด้วยเหมือนกับ2วันที่ผ่านมาค่ะจากนั้นเมื่อขึ้นรถคุณทักษิณก็ออกจากศาลไปทันทีเลยนะคะโดยมีกลุ่มคนเสื้อแดงจำนวนหนึ่งไปรอยืนโบกมือให้กำลังใจอยู่ที่ริมถนนรัชดาภิเษกค่ะแต่ว่าด้วยคุณทักษิณนั้นเปลี่ยนรถนะคะไม่เหมือนกับ2วันที่ผ่านมาก็เลยทำให้มวลชนที่เดินทางมารอให้กำลังใจเองก็ไม่มั่นใจค่ะว่ารถยนต์คันไหนคือรถยนต์ที่คุณทักษิณนั่งมากันแน่นะคะ
ครับ
ทำให้บางคนก็ไม่ทันได้เห็นตอนที่รถของคุณทักษิณนั้นผ่านก็จึงยังรอคุณทักษิณกลับมาที่ศาลอีกครั้งในช่วงบ่ายด้วยค่ะ ทางนี้ทางด้านคุณวิญญัติทนายความส่วนตัวนะคะก็บอกสั้นๆบอกว่าช่วงเช้านั้นสืบพยานไปแล้ว2ปากเหลือช่วงบ่ายอีก1ปากแล้วคุณทักษิณก็รับรู้การรอของนักข่าวและสื่อมวลชนแล้วก็มีความเป็นห่วงนะคะจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะทักทายนะแต่ว่าเปิดกระจกไม่ได้ค่ะเพราะว่าเป็นรถกันกระสุนก็เลยเปิดกระจกไม่ได
ครับ การเปิดกระจกมันยาก้
ค่ะ